สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาเลาะสวนที่ซุมโลงเด้อพี่น้องเด้อ ขายยังบ่ทันเบิดดอกพี่น้องเอ้ย เฮาก็เข้าเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮาก็เข้าเทื่อหนึ่งเนาะ นี่สวนอยู่ซุมโลงพี่น้อง อันนี้สวนที่ซุมโลงพี่น้องเอ้ย หญ้าก็ยาวเลย สิได้ตัดหญ้าแล้วบัดทีนี้ ขายไปรอบหนึ่งแล้วพี่น้อง สวนที่ซุมโลง ฉีดยาคือเก่า ฉีดยาพ่นยาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฉีดยาพ่นยาเหมือนเดิมเด้อพี่น้อง ให้เบิ่งไปรอบๆ พี่น้องเอ้ย สวนที่ซุมโลงนี่งามๆ ได้เรียนนะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ หมากก็ยุ่มๆ ยำๆ อยู่ ยังบ่ทันขายเบิดพี่น้อง เฮาก็เข้ามาเทื่อหนึ่งเนาะ เฮาก็เข้ามารอบหนึ่งแล้ว หรือว่ามีดหนึ่งพี่น้อง เพราะภาษาบ้านเพิ่นก็มีดหนึ่ง <laughs> เพิ่งเข้ามามีดหนึ่ง เฮาก็เริ่มเข้ามาตัดแล้วเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย เทื่อทำอิด คือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ลากสายไปนำ เป็นมือกลองไปนำ แล้วมันคือสุดเท่านี้บ่เฒ่า สุดเลยเด้อ เห็นบ่พี่น้อง ถ้าหมากยังเต็มต้น เฮาก็นิ่นหมากไว้ซี้แหละพี่น้องเอ้ย ย่านหนอนย่านบ้งเข้าไปเจาะหมาก หมากทุเรียนหรือว่าลูกทุเรียนนะ แต่ละมื้อแต่ละเช้าก็สิได้อยู่แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย อาบน้ำหืดน้ำยาอยู่ซี้แหละ ทำงานสวนเรียนนะ บ่มีหยังหลายดอก ทุกเช้าเลยพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาเฮ็ดหลายสวนก็สิอยู่ประมาณนี้ ยามมาเช้าเฮาสิฉีดยาไปซี้คู่มื้อพี่น้องเอ้ย ยามมาเช้านะ ต้นเสมอเลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องห่วงพุ้น หมากกะเริ่มขายไปนำแล้วเนาะ ขายไปเทื่อหนึ่งพี่น้อง ขายไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะ เข้ามาตัดครั้งหนึ่งแล้ว ช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างปานใดพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยว่างหยัง เพราะว่าพ่อค้าเขามาซื้อเรียน เฮาก็ต้องไปขนเรียนเนาะ แล้วก็บ่มีเวลาถ่ายแน่พี่น้องเอ้ย นิ่นหมากเต็มที่พี่น้องเอ้ย นิ่นเข้าลูกเต็มที่เลย ฉีดก็ได้พอ เห็นบ่พี่น้อง ย่าง เวลาย่างก็สิชี้ไว้แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนพี่น้อง